มันจำผมไม่ได้อ่ะ
ก็ดูเปลี่ยนไปเยอะเลยเอ้ยจำได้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 นิกกี้จำได้
เย้
จุดได้ไหม
หนึ่งแปดสามครับ
บอสบอสครับบอสบอสขอกระสุนนะครับ เป๋าสิบห้าครับพี่สามสิบครับพี่
เลขเก้าครับ
ลุงลุงเปลี่ยนร่างแล้วลุงจะขับทำไมอ่ะ
เฮ้ยพี่เผือกใช่พี่เผือกไอ้นี่ปะเฮ้ยขอบคุณครับพี่เผือกขอบคุณครับพี่เผือกไหนพี่เผือกก็มาแล้ว ขอบคุณพี่เผือกเลทมาให้นะครับพี่เผือกก็มาแล้วพี่ ผมกับเมียผม เป็น เอฟ ซี พี่นะครับ
ขอสิบลูกดิ
ทีละคนทีละคน
ไม่มีเลย ผมอยู่ในรถ
ผมขอลายเซ็นพี่ได้ไหม
เฉินไปเอาเลยเฉินไปเอาเลย
อันนี้ใช่พี่เผือกไหมเอาจริงๆผมเป็น เอฟ ซี พี่
ได้หกสิบครับ
ผมขอลายเซ็นพี่เลยตรงๆ
โลโก้
มันสับดังเดียวพี่แคบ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 เลย
ถ้าพี่ ดูผมอยู่ ผมขอลายเซ็นพี่
อะไรนะครับ
รักโรงเรียนจัดเลยเหรอเรา
ไม่มันเข้ามาแล้วมันเป็นชุดนี้เองครับ ตอนแรกมันเป็นชุดธรรมดา
มันเด็กโฮเซนนี่
เรานอนเราไม่ถอดชุดอ่ะ
เอามาเอาเอามาเดือนสามใบใช่ไหมฮะ
ไม่ ตอนตอนแรกผมเปลี่ยนแล้วนะครับ
ทุกคนไม่มีโอกาสแต่ผมขอโอกาสเนี้ยไว้เพราะว่าผมก็ได้เล่นกับพี่ละไหนๆก็ อย่าว่าอย่างนั้นเลยนะพี่นะถ้าพี่ดูอยู่หรือว่ายังไงหรือว่าเนี่ยคนดูมาฝั่งผมแล้วเนี่ยครับพี่พี่เผือก stream ใช่ไหมก็เดี๋ยวฝากพี่เผือกไปผมขอ ขอลายเซ็น
ยังไม่ถือเลยครับบอส
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า
ไปเอาที่ครูพิง
ได้ได้ครบแล้วครับลุง
ไปเลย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 ใครรับไปก่อนเลยไปไปตีก่อนเลย
เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวกูเองมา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 
มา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 
อุ้ย เอาแล้ว
แต่ว่าของเราเต็มตัวเลย
มาตึ้ม
เสาร์อาทิตย์ครับ
ลงมาเดี๋ยวครับ
กินข้าวกันหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้ว
โอเคครับ
ทำไมลุงเสียงหล่อจัง
เอ้า
เดินไปเท่เลย
กินบะหมี่ด้วย
กำลังคิดอยู่ในใจเลยว่าเมื่อกี้หน้าเพชรฟ้าเอาไงดีวะเพชรฟ้า โอ้ยไปเก็บก่อนดีกว่าวะเออเฮ้ยผมวิ่งไปเก็บก่อนดีป่าวะ
ไปเตรียมไว้ก่อนเฉินเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งไป
ครับลุงฉันกำลังคิดในใจวิ่งไปเก็บเก็บอาวุธก่อนดีป่าวะ
บูยติเหรอเอาตกลงเอาไงไม่
ตู้ปันสุกเลย
ไม่โอ่งหรือว่าบูยติ
เออตู้ปันสุกเลยอ่ะสี่ชุดแน่ๆได้ชัวร์
ๆอิดกันมันเลยอ่ะเรา
กูบอกเว้ยมึงจะไม่เห็นผีแน่นอนไอ้เหี้ยกูกล้าพูดเลยเว้ย
แดงให้เงิน
ไอ้เฉิน
ลง
มึงจะไม่เจอผีอะถ้ากูเปิดแก๊งเนี้ย มึงจะไม่เห็นไอ้พ่อผีด้วยไอ้สัตว์
ฉันบอกเลยว่าหนักแน่ ไม่ต้องห่วงครับลุง ถ้ามันถึงเวลาเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมพาดูไว้มา
อือหือ กูวางแผนได้มึงแล้ว ตอนเนี้ยดูไว้อาจจะไม่มีอาวุธ แต่กูบอกเลยฝีมือพวกมึง เดี๋ยวกูตีมึงแค่ขึ้นรถพอ <laughs> ถ้าไม่มีอาวุธ กูให้ถุงคนละถุงอ่ะ อยู่ในรถเดี๋ยวกูเอารถให้หมดทุกคันเลยไอ้สัตว์ จบ เดี๋ยวมึงเจอไอ้เหี้ย
สงครามมารินฟอร์ดอีกแล้วครับ
เดี๋ยวเจอดูไว้ X จันทร์อังคาร วี เอส กับเสาร์อาทิตย์ X กับดากอน
ถ้ามันถ้ามัน X อีก เดี๋ยว X วิตเฟลด้วย บัตรประกันอาวุธมันใกล้หมดแล้วเว้ย ต่อไปจะไม่มีแล้วประกันอาวุธอ่ะ เราได้เปรียบจัดเลย
หายไปคนหนึ่งนะ
คือมันถ้าประกันอาวุธหมดคือก็ต้องรอซื้อใหม่ใช่ไหมครับลุง
ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว หมดแล้วหมดเลย
รอรอซื้อคนเนี่ยที่ขายแต่ไม่ค่อยไปขายหรอกครับ
ไม่มีใครขายแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีเลย เพราะว่าทางประเทศเขาจะเอาบัตรประกันอาวุธออก
อ๋อครับเอาแล้วเอาอะไรมาแทนหรือว่าไม่มีไม่มีไปเลยครับ
ไม่มีเลยครับ
วิ
มีแต่หายากอ่ะ มีมีแต่ว่าน่าจะใบละสองสามล้านอ่ะ
อ๋ออ่าอันนี้อันนี้เฉินเฉินเฉินเห็นด้วยครับ แต่ว่าถ้าไม่มีเลยไม่ไม่ไม่น่า work ครับลุงเพราะว่าเพราะว่าของของลุงนี่คือเวลาหายมันมันแบบว่ามันมันไม่ได้ลดขั้นถูกไหมฮะ
ไปเลย
ไปเลยครับ
คือมันมันคือหายหมดเลยอ่ะมันผมว่าเนี่ยโหดอยู่ เพราะถ้าเกิดแบบหายแบบลดขั้นเช่นอย่างมุดมีดอย่างเงี้ยครับลดเหลือปากฉลามเนี่ยเออผมว่าโอเคอยู่
เอาเหรอที่นู่นลดขั้นเหรอ
ลดขั้นครับลดขั้นครับถ้าเกิดสมมติว่าเป็นผมใช้มีดอยู่เงี้ยผมโดนทำผมโดนเข้าตู้หนึ่งครั้งผมลดเหลือปากฉลามแต่ถ้าปากฉลามหายอีกหายเลย
เชี่ยโคตรเจ๋ง
ครับใช่แบบแบบไม้พูอย่างเงี้ยครับถ้าหายเข้าตู้ปุ๊บก็จะเหลือเป็นไม้เบสอย่างเงี้ยครับ
เชี่ยเจ๋งสัตว์
ใช่มันจะมันจะได้เป็นขั้นๆครับลุงฉันก็คิดว่าลุงลุงน่าจะใช้แบบแบบนี้เหมือนกันนะครับ work work อยู่ครับ
โอ้ถ้าขั้นดีกว่าจะลดไปถึงสุดนะแจ็คเนาะ
อ๋อ เออของมันเป็นบวก
จะหมดอะ
ไม่แต่อย่างน้อยก็ผมว่ามันมันมันดู make sense กว่าตรงที่ว่า อย่างน้อย
เห็นด้วยเห็นด้วย
คนที่มันมีแต่ไม้อย่างเดียวมันจะได้ไม่ไม่เอาชีวิตมาแลกกับมีดครับ
เออ
ไม่งั้นกลายเป็นว่ามีดทำมาตั้งเยอะแต่ว่ากลายเป็นว่ามันชีวิตเดียวเท่าไม้อันหนึ่งครับมันก็มันก็ไม่ค่อยแฟร์
ใช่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  เอาตกลงบูยติใช่ไหมฮะโอเคงั้นจัดไปนะครับตามคนขอของคนดูนะครับผมตามใจทุกคนอยู่แล้วครับ อ่าต่อไปคอมครับผม คอมครับ ต่อไปต่อไปคอมครับ
ผมเป็นมวยนะ
คอมนี่ขายทิ้งดีไหมฮะ <laughs> หยอกหยอกหยอกคอมมันมาใหม่อยู่แล้วฮะ คอมมันมาใหม่อยู่แล้วฮะ แจกไอ้เหี้ยแล้วฮะ เฮ้ยติดแล้วเนี่ย
ติดครับลุง
หลังติดครับ
อ่าเฮียกระทืบแม่งดีไหมเนี่ยไอสัตว์ เฮ้ยไอ้นม ไอ้นม
ครับ
ทำอะไร
มาขึ้นเกาะ
เลขหกศูนย์ครับ
กินข้าวยัง
กินแล้วกินแล้ว
กินกับอะไรอ่ะ
กินกับน้ำพริก
ตอบตอบกินกับปากนี่ได้เลยนะ
กินกินมาม่าเลยครับ
แจ็คก็พูดกินกับน้ำพริกสิ
ใช่ครับกับน้ำส้ม
ถึงจะได้สวย
โอ้ไม่ชมยงอ่ะ
เลขหกศูนย์ครับ
ริงริงริง
ไอ้เซิร์กมึงนี่สุดยอดคนจริงๆเลยเว้ยไอ้หลานรัก
ไอ้เอาฮ่าฮ่าลุงว่าไง
มึงนี่สุดยอดเลยเว้ยตำรวจทั้งสองนเก้ามึงไม่ลงไงไอ้เหี้ย
อุ้ยลุงกับแย่แล้วเงี้ยถ้าไม่ไม่ได้เพื่อนช่วยอ่ะบารมีเพื่อนทั้งนั้นเท่ๆอ่ะ
ใช่เหรอใครเท่สุด
เออ โอ้ใครเท่สุดผมเท่สุดไงเพราะว่าผมทำเออไง
เออเออเออ
โอเคเข้าตัวเอง เออเมื่อกี้จะเข้าเพื่อนแหละเออเข้าตัวเอง
จกเล่นอะไร
เฮียเล่นอะไรเฮียเล่นอะไรเอ้า
หกสิบครับหกสิบ
เฮียไม่เห็นด้วยแม่ไม่ให้นะ
ไอเห็นด้วยจ้า
หนึ่งแปดสามครับ
จริงๆอะเบี้ยวอยู่แล้วพี่เห็นอยู่แล้ว
โน่โน่ เบียร์ได้ยังไงเฮียสอนมา
พี่เป็นคนโดนอุ้ม พี่ไม่ได้ตอบพี่เป็นคนอุ้ม
อะไรไอ้กี้ไอ้กี้ที่แจ้งเตือนนี่ของพี่เหรอ
เจอช็อตเจอช็อตชนเข้าไม่มันมีมันมีช็อตเดี๋ยวผมผมไม่นี่สิครับเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยของผมของผมเป็นไง
เฮ้ยโอ้เฮียไวเกินไม่ได้ปืนเลยสัตว์มีเหรียญเท่าไหร่อ่ะ
เออตอนนี้ถ้าแบบว่าผมตีเหลือเหรียญอยู่ห้าสิบสี่ครับลุง
เฮ้ยเอางั้นเอาไหมเอาปืนไหมเอาปืนไหม
อย่าง
มีฉลามสองอัน
ไม่เบสเดอะเบส
ไม่งั้นมึงก็ไม่ต้องมีบัตรประกันแล้วมึงหายไปเลยไอ้เหี้ย
ถ้าแต่ว่าผมมีปืนนะผมจะนั่งอยู่รถอย่างเดียวข้างลุงแล้วผมก็ยิงให้ลุงอย่างเดียวเลยผมยิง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 เดียวเลยผมไม่ลงไปเล่นละ
เออเออ
ผมไม่ลงไปเล่นแล้ว
หน้านี้ป่าวะ หน้ากูหน้านี้ป่าวะ
อะไรละ
เฮ้ยต้องทำเกาะให้มึงเว้ย
น่าเหี้ยๆเนี่ยมึงอะ
เราเรา รับใบเกตดีกว่า
ถ้าแต่ถ้ามีแต่ถ้ามีปืนถ้ามีปืนตายยากอยู่ครับลุง
ลุงผมว่าเขาต้องมีใบเกตมากกว่าตอนนี้
ใช่ใช่เราเรามีใบเกตกันปะ
ที่ผมผมต้องกดตีต่อไหมครับลุงหรือว่าไง
ตีต้องตีไม่ได้แล้วครับค้อนหายไปแล้ว
อ๋อว่าอ๋อ
เออว่ะเออใช่ไอ้เหี้ยลืมไปว่าค้อนไม่มีไอ้สัตว์ เออว่ะ
ต้องตีค้อนใหม่
ไปตีไม้พูดีกว่า
เพิ่มไหมบวกห้า
ครับเดี๋ยวให้ทำไม้พู
เฮ้ยไปตีไม้เนี่ยเราเหลืออยู่เราเหลืออยู่เว้ยไปตีไม้พูไอ้สมเหลืออยู่
บอกบอกเพื่อนเรารอเลเวลเลยไอ้จุกโทรดิบอกเลยนะ เอาข้างหลังเอาลงข้างหลัง
เฮ้ยมันตีเหรียญได้นี่หว่าเฮ้ยแต่ตีเหรียญแม่งแพงไอ้เหี้ยไม่เอาไอ้เหี้ยไม่คุ้มตีเหรียญมันแพงใช่ไหมแจ็ค
อะไรครับ
ตีเหรียญแพงปะ
ตีเหรียญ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 แต่ต้องดูของครับ
ไปดูดิไปดูดิแพงปะ
เพราะอย่าเพิ่งไปก็ได้ครับลุงเผื่อได้ตีต่อ มีอันเดียวอ่ะครับ
แล้วต่อไปเราเราก็มาแล้วเราตีให้คนในแก๊งดีกว่าแก๊งเรามีไม้ค้อนบอกห้ายังอ่ะใครอ่ะคนเราไป ใครอ่ะ
คนที่มาใหม่ครับ
อ้าวเราแล้วคนเก่าได้หมดแล้วเหรอ
ไอเหลือเจ๊คนเดียวมาครับไอไอบิงโก้ด้วยครับ
เออก็เหลือแค่ไม่ไม่กี่คนเองนะนอกนั้น
เหลือสองคนครับเหลือสองคน
ไอเจ๊มันไม่อยู่เดี๋ยวเฮียนะ มันไม่ค่อยอยู่ไอสัตว์
ได้หรอ
แต่ว่าค่อยเล่าดีกว่าครับ
ไปไปไป
ได้ครับได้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 
เก็บของกันเก็บของกัน
โอ้
แม่งไปลงให้กูอะ
แล้วครับ
ยินดีด้วยครับ
กูมาทำไมวะ
เก็บของกันเก็บให้ใครพิงเหรอ
ใช่ครับ
จกขับไม่ได้ไงมึงแกจก ไอ้เหี้ย
ผมผมไปฝั่งนั้นไม่ได้ ได้ครับ
ไอ้เหี้ยตอนกูเป็นเดอะบอสนี่พวกมึงก็ขับให้กูนะพอกูไม่ได้เป็นนี่ไอ้เหี้ยใช้กูอย่างทาสเลยสัตว์
อ้าวคนขับก็ content creator ครับ
โถ่ไอ้เหี้ย
ตอนเป็น the boss เลยไม่ว่าตอนเป็น the boss ด้วยนะ
ใช่ คนขับคือคนคิด content ครับ
เออ ปกติมึงขับไหมเฉิน
อ๋อเปล่าปกติผมเป็นคนนั่งแล้วบอกครับ
อ๋อ
ใช่
ไม่เหมือนเราไม่เหมือนเรา
เออไม่เหมือนเราเลย
สลับกันครับของลุงของของผมจะสลับกันหน่อย เพราะถ้าผมขับแบบส่วนมากรถจะหงายบ้างละ หงายบ้างแต่โทรศัพท์เข้าบ้างอะไรก็ไม่รู้
ทำไมทุกคนมันมีฝีมือพัฒนาขึ้นนะแต่ทำไมมึงเรื่องขับรถนี่มันไม่เคยขึ้นเลยนะเว้ย
<laughs> ตรงทุกวันนี้เจอขับรถหงายง่ายกว่าเดิมนะไม่รู้เป็นเป็นเหมือนเป็นเพราะอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้ เมื่อก่อนรถผมไม่เคยขับหงายง่ายขนาดนี้
ไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยทุกวันเนี่ยมึงเป็นคนอุ้มสามสี่กูเลยเดี๋ยวกูจะนั่งเทรนมึงในรถเองต่อไปนี้มึงเป็นคนอุ้ม
โอ้โหลุงแล้วลุงนั่งเทรนแล้วขนาดรถกดดันกว่าเดิมคูณสองอีกเนี่ย
ใช่เหรอไม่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 ต้องกลัวเดี๋ยวกูยอมจ่ายกูแหกคุกแป๊บเดียวมึงไม่ต้องกลัวเอาง่ายว่ามึงออกมามึงอุ้มใหม่ออกมามึงอุ้มใหม่
ได้ครับลุงคืออย่างไรเอาเอาจะเป็นแหละโอเคได้ครับได้ครับ
มึงจะ เดี๋ยวกูเทรนให้
ได้ครับลุง
กลับไปมึงโหดเลย
หลักๆอย่างแรกเฉินว่าลุงต้องสอนสอนเฉินเหินรถก่อนครับ
เหินไม่จำเป็นสามสี่กูไม่ต้องไม่ต้องเหิน
อ๋อไม่ต้องเหินเลยใช่ไหมครับโอเค
เพราะว่าที่นี่มันเล่นเหินไม่ได้เฉินมันมีฮอล็อกอ่ะ
อ๋อฮอล็อกเป็นความว่าไงครับลุง
ฮอมันล็อกรถเราเลยอ่ะ
เพราะว่ามันมันมันจ่อไว้ที่รถเราได้เลยเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนล็อกเป้าครับ
ล็อกเป้าอ่ะคือรถเราไปทางไหนมันก็จะล็อกตามไปเรื่อยๆเลย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องหันซ้ายหันขวา
ใช่
จริงเหรอ
ใช่มันเลยเหินไม่ได้ที่เนี้ย
ที่อย่างโหด
เลยอุ้มยากนะ
กูไม่เคยเฮ้ย
พี่ไม่ไหนครับพี่
ติดแล้ว
ไอพิงเรื่องอะไร
สมชายครับพี่สมชายครับพี่สมชายครับ
ปิดเพลงดิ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 ใครวะเปิดอ่ะ
ว้าวนะครับนะครับ
นะที่ห้าสิบห้าครับพี่สมชาย
นิกกี้
นะ
สี่แปด
นิกกี้
เจ๊ถือปากฉลาดแล้วว่ะ
สมชายทีห้าสิบห้าครับทีที่ห้าสิบห้า
ไอ้นิกกี้อยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยบอกเอาของคืนก่อน
เหลือเยอะขนาดนี้ขึ้นมีดหรือเปล่า
สี่สามแปด
เลขอะไรพิง
ที่ที่ห้าสิบห้า
สี่แปด
เดี๋ยวตีดอกเนี้ยคือห้าสิบห้า
เอาไม้ผมไปขึ้นมีดไหม
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวรอกัน
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
คนนี้เปล่าวะ
เอาผมมีอยู่เจ็ดแสนเอาไปเลย
ไม่ไม่หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งกสิกรเอาไม้ผมไป
โอเคต่อไปเป็นสาหร่าย
ห้าพัน
ไม่ไม่ไม่เอากุ้งไปอย่างเดียวเลยบอกแล้ว
ตีใหม่
อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
กูเรียกอะไรครับ
เลขอะไรเอาเต็มแล้วเหรอ
สี่แปดหกนะ
กุ้งไม่คือกุ้ง
ไปร้อยหนึ่งไง
สี่สิบตัว
จะเหลือเศษคนละยี่สิบไหมสองคนจะเป็นสี่สิบ
เฮ้ยนิกกี้มาแล้วเหรอไหนกูได้ยินเสียงมันอ่ะ
ที่รายงานตัวแล้วครับ
อยู่ไหน
รายงานตัวใน
น่าจะอยู่กลาดครับ
อ๋อนี่ไงครับเนี่ยเสื้อขาว
นี่ไง
ไอ้นิกกี้
ครับ
มึงไม่ใส่ชุดแก๊งไอ้สัตว์
คืนนะครับปรับอะไรครับ
หาไม่เจอ
ชุดแก๊งไข่เขาเนี่ย
นี่ชุดแก๊งเหรอไม่ใช่ชุดแก๊ง
ไปหวัดดีนี่เด้เฉินเด้ไปหวัดดีเฉินเด้ไปหวัดดีเฉินเด้
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยข้างหน้ามึงเนี่ย
ไหนครับ เฮ้ยบ้าน่ะใช่เหรอ
เออมึงก็คุยเลย
ฮัลโหลครับฮัลโหล
ครับผมสวัสดีครับ
นิกกี้ทำไมไม่ไปใส่ชุดแก๊งมาล่ะ
นิกกี้นิกกี้ไหนคุ้นจังนิกกี้
คนในแก๊งคนใหม่
เขาจำผมไม่ได้เฮีย
อ๋อนิกกี้เหรอ
เฮ้ยเขาจำผมไม่ได้อ่ะ
ก็ดูเปลี่ยนไปเยอะเลยเอ้ยจำได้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 นิกกี้จำได้
ไอ้เขาจำผมไม่ได้นี่
จำได้จำได้แต่ว่าเห็นรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปไงเออเดี๋ยวดูดี
ใช่ครับ
ผมเยอะเลย
โอ้เห็นหน้าจริงแล้วจะบอกว่าไม่หล่อ
จริงๆใส่ใส่ไปเถอะห่อห่อ
ไอ้แจ็คบอกเลยว่าบ้านเอ่อเอาใครก่อนดีวะ
ผมคิดถึงเฮียโอ้ตายแล้ว
เออ
ใครอยู่บ้าน
นิกกี้
ฟาเต้ไหม
พี่บันโยก
บ้านสกอตก่อนก็ได้เขาอยู่อยู่
เอาโอเคไปสักก่อนก็ได้ไป
มีเฮียมีแป๊บนึงเฮียเรียกอะไร
ไปไปไปบ้านสกอตกัน แล้วก็ติดต่อด้วยว่าใครแก๊งไหนอยู่
เอารับไปอ่าฮะจะไปไงอ่ะไปกับน้องไหม
นี่ไงมารถลุงมารถลุง
ไอ้จุกลงไอ้ดิกกี้มา
ไปนีออนนะ
ปัญหารถเต็ม
นิกกี้พาไป
อะไรกินแล้ว
ไอ้ดิกกี้มานี่
นีออนว่างหนึ่งครับ
นิกกี้ไปไหนอ่ะ
น่ามีสักแปดที่นั่ง
ริมนู่นเลยพุ่มนะครับ
นิกกี้มาดิ
ครับ
ลุงครับแล้วเหรียญไอ้ซวยซวยอะไรต้องเก็บไหมครับ
เก็บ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 
โอเคนะครับ
เอ้า
ก็เดี๋ยวเราไปเก็บแป๊บนึงนะครับ
ได้ได้ได้
โอ้มาไงวะน่า
มึงตกใจที่อะไรเนี่ย
ไม่เขามาไงลุงโอ้
เขาเดินมาสิเฮียเขาจะมาจากไหนอะ
บินมากี่โมงอะลุง
อะไร แล้วทำไมมึงเข้ามึงไม่มาเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมไอ้นี่ไงผมเข้าช้าเฮียมันผมยัง พูด <laughs> ยังไงเดียเฮียเฮียไอ้นี่ไปก่อนได้ไหมอ่ะไอ้ อ่า เฮียหลับตาก่อนได้ไหมอ่ะ
มา
ไอ้ตรงนั้นอ่ะ
คือตั๋วไม่พอถูกไหม ใช่ไหม
อะไร
ตั๋วตั๋วบินเข้ามาไม่พอใช่ไหม
ใช่ใช่ตั๋วบิน
ไม่แล้วมึงให้กูไม่แล้วมึงให้กูหลับตาเพื่อ ไม่อะไรหลับตาเฮียอะไรวะ
ฟาวฟาวฟาว
ครับลุง
ที่ใบงงงโทษทีละกัน
กูซื้อให้มึงแล้วพันบาทอ่ะ
โอ้ยเฮียผม โอ้ย ผมบอกพี่เขาไปแล้วว่าผม แบบยังไงอ่ะ ผมเออผมสามารถเข้ามาเร็วๆได้แต่ว่า จำเป็นต้องให้ผมอย่างนี้ก็ได้ผมขอบคุณจริงๆไม่เป็นไร ผมแบบผม เออ นี่ไปยังไงอ่ะ
คุยกับใครวะน่ะ
บอกว่าผม love ผม love บอกแค่นี้ผม love ผม love
ไม่ไม่คืองี้ไอ้เฉินกูอ่ะคือมันมันเข้ามันเข้าประเทศไม่ได้คิวมันเยอะ
ครับลุง
กูก็เลยจะซื้อให้มันพันบาทเติม point อ่าอ่าเดี๋ยวกี้พูดต่ออะไรทำไมอ่ะ
ผมไม่เอาผมไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
ผม ผมต่อคิวได้เดี๋ยวมันไปแย่งคิวแล้วเขาด่าผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ผมขนาดผมต่อเข้ามาคือแบบ คนเนี่ยแน่นเอียดเลยอ่ะ ไม่อยากไปแย่งคิวใครไม่เป็นไรลุง
ต่อตั้งกี่โมงมึงต่อตั้งกี่โมง
โอ้ ผมต่อตั้งแต่สี่ห้าโมงอ่ะผมยังไม่ได้เข้าเลย อันนี้จริงอันนี้จริงผมต่อ นานแล้ว ไม่เป็นไร
ถ้ามันไม่อยากได้
คนมีแบบผมก็เยอะแบบผมน่าจะแบบ
เลยเลยลุง จี พี เอส ครับ จี พี เอส จี พี เอส อันนี้เขาก็คนไม่เป็นไรนิกกี้ก็แซงคนที่อยู่ที่สามสิบสองตอนเนี้ยอยู่ข้างนอกอ่ะ แซงเข้ามาแล้วไม่เป็นไรนิกกี้
อ๋อแล้วตอนที่ผมต่อไอ้สองร้อยคิวคืนนั้นมีหนึ่งแล้วมีนิกกี้ด้วย
ใช่
ว่าแล้ว
รออะไรล่ะเฮีย ไม่ได้เข้าเลยเบียดเสียดกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ แล้วคิดถึงเฮียอย่างโอ้ตายแล้วเฮีย
คิดถึงคิดถึงคิดถึงไม่เจอกันนานมากคิดถึงจริง
จะร้องไห้
ไม่มันก็ไปอยู่วัดมาไม่ใช่หรอมึงไม่เจอมันหรอไอ้เฉินน่ะ
ไม่ตอนนั้นโอ้โหโคตรนานผมไปตอนนั้นผมนานแล้วแล้วผมก็ไม่ได้ไปเลย
เออตายซ้ายมือ
โอ้ยน้ำตาจะไหล
มึงกอดไหมมึงกอดก่อนไหมมึงกอดก่อนไหม
โอ้ย
เอามึงลงไปกอดก่อนเอาลงไปกอดก่อนลงไปกอดก่อนไอ้เถียนลงไปกอดไปดิ
ตายแล้วโอ้ย
จัดไป
ได้เหรอ
ได้เลยได้เลย
โอ้ยตายแล้วเฮีย
คิดถึงคิดถึงเว้ยคิดถึงเว้ย
โอ้นี่ครับ
จัดไปครับ
โอ้ย
โอ้ยจำเสียงได้อยู่เลย
ตายแล้ว
จำเสียงได้อยู่เลยเพื่อแก๊งสเตอร์ของเรา
ยังจำได้อีกเลย
ได้ได้
นาน
กูกำลังสอนให้มันเป็นคนโหดเหี้ยมอยู่นะไอ้เฉิน
ใช่ผมกำลังโหดอยู่
ผมรอมามามาสอนมาตอนตีสามก็นอนก่อนดีกว่า
ไม่ผมคือถ้าตีสามผมอาจจะได้เข้าชัวร์ๆอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ย่าอ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกู